เดี๋ยวก่อนทุกท่านอย่าเพิ่งกดออกคลิปนี้นะแล้วก็อย่าเพิ่งกด skip ด้วยช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด sub เป็นคนละทีได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะ แล้วก็ช่วยกันกดแชร์ด้วยเพื่อให้คนได้รู้จัก channel นี้ของผมแล้วก็รู้จักคลิปนี้ของผมด้วยนะ อ๋อแล้วก็สำหรับใครที่ช่วยกันกดไลค์กด sub แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากเลยที่ช่วยกันนะสำหรับใครที่ยังไม่กดก็ถือว่าขอร้องแล้วนะช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยนะ ถือว่าเป็นคำขอร้องจากตัวผมแล้วกันนะโอเคเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย หากท่านด้วยอยู่ผม Samegi Navin ดูเกม Genshin Impact กันอีกเช่นเคยนะแล้วก็อยู่กับ patch ครึ่งหลังของตัวอีเวนต์ของ Genshin ละซึ่งอ่ะ patch ครึ่งหลังก็ patch นี้ก็น่าจะเป็น ครึ่งหลังสุดท้ายแหละของ patch นี้นะวันนี้ผมก็จะมาเปิดหมอกับ Kaveh แล้วกันนะตามที่ผมแปะไว้ปกคลิปนะ อ่ะ ซึ่งในเวลาที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็ผมก็เล่นอีเวนต์จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับอีเวนต์ของกิจกรรม patch นี้นะมา ซึ่ง หมอก็ ซึ่งการมาของหมอเนี่ยก็จะเป็น healer แบบ 100% เลยนะซึ่งการเล่นของหมอก็จะเล่นเน้นเลือดไปสักส่วนใหญ่เพราะว่า ทั้งโล่ของหมอแล้วก็ skill E ของหมอเนี่ยจะมีความสามารถในการรักษา skill E ของหมอเนี่ยจะมีความสามารถในการรักษาซึ่งมันจะแรงตามเลือด ส่วนโล่ก็เหมือนกันโล่ของหมอเนี่ยจะเป็น ulti ของหมอเนี่ยจะ เป็นโล่ซึ่งโล่เนี่ยมันจะหนาตามเลือดและเวลาอยู่ในโล่เนี่ยจะสามารถฮิลได้ด้วย แล้ว Kaveh เนี่ย เป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งที่ สำหรับสายฟรีเลยก็คือมันคือเนโร่สายฟรี เพราะว่า Kaveh เนี่ยเขาจะมี passive ความสามารถอย่างหนึ่งก็คือ ถ้า เกิดปฏิกิริยาอะไรก็ได้เนี่ยที่มันเกี่ยวกับพืชเนี่ย ไอตัวของ เม็ดมะเฟืองของตัว Kaveh เนี่ยมันจะแรงขึ้นด้วย เอาง่ายมันคือเนโร่สายฟรีแหละ ส่วนตู้ rerun ก็จะเป็นการยิวนะถ้าใครอยากดูรีวิวก็ไปหาได้ใน playlist ของ channel นี้ได้เลยผมก็ทำไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย เราไปนั่งดู การเล่นของหมอเลยดีกว่าว่าสไตล์ play การเล่นของหมอเนี่ยจะเป็นยังไงโอเค มาตอนนี้เราก็อยู่กันในห้อง test ของตัวของหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งสไตล์การเล่นของหมอก็แบบที่ผมพูดไปข้างต้นเลยก็คือหลักๆเขามีหน้าที่ในการฮิวแล้วก็กางโล่ให้กับทีมนะ ซึ่งสไตล์การเล่นหมอมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากก็แค่หน้าที่ของเขาแบบที่ผมพูดเมื่อกี้เลยก็ฮิวแล้วก็กางโล่ ซึ่ง โล่กับฮิวของเขาเนี่ยจะแรงตามเลือด ซึ่งผมก็จะไม่ขออธิบายอะไรมากกัน ก็น่าจะเข้าใจกันง่ายๆแหละ เนื่องจากเขาเป็นตัว support ก็ทุกคนก็น่าจะเข้าใจแหละ เรามาที่ passive ไปเลยดีกว่า ซึ่ง passive ของหมอเนี่ย จะมีความสามารถอยู่ 2 อย่างที่แยกมาคือ ถ้าหมอเนี่ยเลือดต่ำกว่า 50% หมอจะมีความสามารถในการโบนัสรักษาเพิ่มขึ้นมาอีก 20% ก็คือฮิวแรงขึ้นแหละตอนที่หมอเลือดต่ำกว่า 50 มานะ แล้วก็อีก passive หนึ่งที่มันแยกมาก็คือ ถ้าหมอเนี่ยมีเลือดมากกว่า 50% เนี่ยโบนัสความเสียหายไม้ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 25% ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งเลยที่มีคือดีทั้งคู่อ่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือดต่ำกว่า 50% หรือจะมีเลือดมากกว่า 50% buff แม่งก็ดีหมดทั้งคู่เลย จัดว่าโอเคอยู่ passive นี้ สำหรับ passive ต่อมาเนี่ยนี่จะเป็น passive ของ skill ulti ซึ่งไอ้ passive เนี่ยตอนที่คุณกางโล่เนี่ย ซึ่งไอ้ตอนคุณกางโล่เนี่ย ทุกครั้งที่คุณกางโล่แล้วมันเกิดปฏิกิริยาอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับพืช ไม่ว่าจะเป็นงอกเงยติดไฟ hyperbloom อะไรพวกเนี้ย มันจะทำการสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 2% ซึ่งไอ้ 2% เนี่ย ถ้าเราดูจากตัวเลขมันอาจจะดูน้อย แต่มันสามารถซ้อนทับได้อีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันสามารถแรงขึ้น ได้ สูงสุดเลย แบบเท่าไหร่เอาเป็นว่ามันแรงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ที่ผมอธิบายให้คร่าวๆแล้วกันนะ ส่วนต่อมา passive ของหมอนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่ง passive ที่ สนับสนุนเลย สนับสนุนแบบ healer 100%เลย คือ ทุกครั้งที่เราเก็บของเนี่ย หมอจะฟื้นฟูเลือดตัวเองด้วยนะ ก็คือมันจะฟื้นฟูเลือดทุก 2.5% ของ HP ของ Baizhu นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นอีกตัวละครหนึ่งเลยที่มาแบบ full heal 100%ไม่เน้น damage แต่เน้น heal แล้วก็ support เพื่อนซะส่วนใหญ่ เรามาเลยดีกว่า ซึ่งสไตล์การเล่นหมอก็แบบที่ผมบอกเขามา support
治療しないとな。
แล้วก็ skill E ของหมอเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแปะธาตุได้ค่อนข้างดี แต่ก็ยังไม่ดีเท่านาฮิดะกัน
これはお仕置きよ。
ถ้าถามว่าระหว่างนาฮิดะกับหมอเนี่ยใครแปะธาตุได้ดีกว่าผม
この件はわかるかい？
ก็พูดเต็มๆปากเลยว่านาฮิดะเขาค่อนข้างที่จะแปะธาตุได้ดีกว่า แต่หมอเนี่ยเขามาแบบ full support full healer
命の重みを知りなさい。
ไอ้เรื่องเนี้ยหมอเขาชนะขาดร้อยแน่นอน
薬も毒になり得ます。
ผมกล้าพูดเลยว่า
しびれさせちゃうわよ。
เป็นอีกตัวละครหนึ่งตัวที่สามารถทน damage ฮีโร่ได้แล้ว
ちょっとビリビリさせないとね。
ณตอนนี้
歌よ錦となれ。
คือหมอเข้ามา full heal มากก็โล่เขาเนี่ยก็ กัน damage ได้แล้วก็ heal ได้ค่อนข้างโอเคอยู่พอสมควร
すぐに治してあげましょう。
治療しないとな。
ก็ ตัวหมอมันไม่มีอะไรมากหรอกท่านผู้ชมมีอยู่ประมาณนี้แหละสไตล์การเล่นเขา
早く投降しなさ。
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครในเกนชินที่สามารถทนไม้ทนมือเนโร่ได้แล้วนะตอนนี้นะ
命の重みを知りなさい。
ก็ณปัจจุบัน patch นี้ตัวละครที่สามารถทนไม้ทนมือเนโร่ได้นี้ก็มีอยู่ สองตัวมีโคมิ มี จงหลี แล้วตอนนี้ก็มีตัวละครที่เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวที่สามารถทนไม้ทนมือได้นะ ก็จะเป็น จริงอาจจะเป็น2ตัวเลยก็ได้นะที่อาจเพิ่มที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือหมอกับคาเว
夫人寛大です。
ซึ่งคาเวเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยพาคุณไป ดู passive ทีหลังกันนะ ผมว่าคาเวเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่น่าจะเล่นกับหมอได้แล้วก็เล่นทีมเดียวกับเนโร่ได้ โอเคก็ สไตล์การเล่นหมอก็เป็นประมาณนี้สำหรับกลุ่มดาวก็เดี๋ยวผมพาดูกลุ่มดาวหน่อยแล้วกัน สำหรับกลุ่มดาวก็จะมีเป็นประมาณนี้เลย stop คลิปอ่านกันเอาเองนะจ๊ะ ไม่ลง detail ลึกอะไรก็แล้วกัน โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปทางฝั่งของตัวคาเวกันหน่อยดีกว่าโอเคตอนนี้เราก็อยู่กดหน้าห้อง test ของตัวคาเวเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งคาเวเขาก็จะมาเป็นดาบใหญ่นะ ก็ แบบที่ทุกคนเขาจะแซวกันตอนช่วง teaser นะก็ดาบบลูทูธนะก็ได้เห็นแล้วก็ ผมจะพูดอะไรอย่างนี้คือคาเวเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่กดชาร์จโจมตีแล้วเนี่ยกิน stamina เยอะที่สุดในเกมแล้ว ถ้าเป็นดาบใหญ่ตัวอื่นน่ะจะกินสักเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมดูของคาเวก่อนคือคาเวเนี่ยกิน stamina เยอะมากๆคุณดู เนี่ยหายไปแล้วหลอดหายไปแล้วครึ่งหลอดอ่ะ ถ้าเป็นตัวละครตัวอื่นน่ะจะมีการกินอยู่ไม่การกิน stamina อยู่ที่ไม่ค่อยมากนะ น่าจะกินอยู่ประมาณแถวๆนี้นะถ้าเป็นดาบใหญ่ตัวอื่นนะ ก็โอเค เรามากันที่ passive ของไม่ใช่ passive ดิ skill ของตัว คาเวก่อนนะ ซึ่ง skill ของคาเวก็รายละเอียดก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ก็มีอยู่แค่เนี้ยเขาก็ damage หลักๆซะส่วนใหญ่เนี่ยของเขาก็จะคิดมาจากไอ้ค่า damage จาก stat ตรงๆเลยนะ แต่หลักๆคาเวเนี่ยเขาจะเล่นเน้นเป็น ชำนาญธาตุเนื่องจาก passive นี่ของเขาเนี่ยจะ มีความสามารถก็คือการ ไอ้ที่ผมบอกไปตอนในข้างต้นแล้วก็คือระเบิดมันคือเนโรสายฟรีอ่ะไอ้ระเบิดมาเฟือง อะไรพวกเนี้ยหลักๆก็คือมาจากไอ้ passive นี้แล้วก็ไอ้ passive นี้แหละ โอเค ถามว่าทำไม คาเวถึงต้องเล่น ตามชำนาญธาตุ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีหลังก็แล้วกันนะ ซึ่ง ก็มีอยู่ประมาณเนี้ยสำหรับตัว Kaveh นะ skill แล้วก็พรสวรรค์มันไม่ค่อยมีอะไรมาก โอเคเรามาที่ passive กัน passive แรกเลยดีกว่า หลักๆ patch นี้เนี่ยตัวละครจะเน้น passive ซะส่วนใหญ่ เพราะว่าดูทรงจากสภาพแล้ว meta patch นี้น่าจะเป็น meta heal นะ เน้นระเบิดมะเฟืองซะส่วนใหญ่ โอเค ซึ่ง passive นี้ของ Kaveh เนี่ย ทุกเมื่อเกิดปฏิกิริยาที่มันเกี่ยวกับพืชนะไม่ว่าจะเป็นการเบ่งบาน hyper bloom อะไรพวกเนี้ย Kaveh จะฟื้นฟู HP ให้กับคนในทีมเรา 300% ของค่าชำนาญธาตุของ Kaveh นะ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้ก็จะสามารถเกิดได้ทุก 0.5 วินะ ส่วนต่อมาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น passive ของ skill ulti ซึ่ง passive ของ skill ulti นี้มันคืออะไร ก็คือทุกครั้งที่เรากด ulti เนี่ย มันจะมีความสามารถอย่างนี้ก็คือทุกการโจมตีปกติเนี่ย มันจะเป็นพืช เป็นธาตุไม้แหละเป็นธาตุไม้ ซึ่งในทุกการโจมตีเนี่ย มันก็จะขึ้นทุกการโจมตีเนี่ย มันจะโดนทุกครั้งเนี่ยที่มันโดนศัตรูเนี่ย มันจะเพิ่มค่าความชำนาญธาตุเพิ่มขึ้นอีก 25% ก็ประมาณนี้แหละที่ผมจะพูดให้ฟังนะ ก็ stack ก็สามารถทับซ้อนได้สุด 4 ชั้นนะ ก็ประมาณนี้นะที่ผมจะพูดได้ฟังนะ ก็ ผู้ชมคงไม่สงสัยอะไรหรอกมั้งนะ ถ้าสงสัยเดี๋ยวผมอธิบายให้อีกทีก็แล้วกันนะ ซึ่ง passive นี้เป็น passive ของ ulti เอาง่ายๆคือ ทุกครั้งที่คุณโจมตีใส่ศัตรูเนี่ย มันจะเพิ่มความชำนาญธาตุให้ 25 หน่วย ซึ่งสามารถ stack ได้มากสุดถึง 4 ชั้น ประมาณนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะ ซึ่งถามว่าทำไมเล่นแรงตามชำนาญธาตุก็ passive ที่ผมได้บอกไปข้างต้นแล้วนะ ก็ตามนั้น ซึ่งมะเฟืองของ Kaveh ถามว่าแรงไหม แรงอยู่พอสมควร ให้ดูเลยแล้วกัน ก็ตามนี้แหละท่านผู้ชม ดอกละหมื่น <laughs> นะ ซึ่งมันคือในโลกสายฟรีมันไม่มีอะไรมาก ส่วนเวลาเรากดตีเนี่ย ทุกการโจมตีของ Kaveh ก็ จะโจมตีเป็นธาตุไม้ซะส่วนใหญ่ ก็คือเอาดาบเคลือบไม้แต่ไม่มีอะไรมาก ก็เหมือนดีลุกตอนกดไอ ulti แล้วดาบติดไฟ
この件はわかるかい？
ก็ประมาณนี้สำหรับตัว Kaveh เดี๋ยวเราจะมาลองดู passive หน่อยว่า ไอ้5ชั้น ไอ้4ชั้น แล้วก็มีความชำนาญธาตุเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ ตอนนี้นี่ชำนาญธาตุดั้งเดิมของ Kaveh คือ 630 ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองกด ulti
動くべきだ。
แต่ผมต้องตีมอนให้มันติดธาตุน้ำก่อนแล้วก็
脚光を浴びるとしよう。
ulti แล้วก็ตีมอน อันนี้ผมตีมอนแล้วมัน stack ไป4ชั้นแล้วเราจะมาลองดูชำนาญธาตุ เพิ่มขึ้นมา 790 จาก 630 ก็อันนี้น่าจะ stack ครบ 4 ชั้นแล้วซึ่ง ทุกชั้นก็จะมี 25 หน่วย ก็น่าจะเป็นประมาณนี้
歌よ錦となれ。
ก็ เนโร่สายฟรี
この件はわかるかい？
4ดาวธาตุพืช ผมคิดไม่ออกเลยว่าถ้าเอาเนโร่มาเล่นด้วยมันจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะเกิด ระเบิดมะเฟืองครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นก็ได้ แต่ meta นี้คือ meta สาย heal ท่านผู้ชม เห็นไหม ทุกครั้งที่ไอ้มะเฟืองระเบิดเนี่ยมันจะฮิวเลือด ท่านผู้ชมสังเกตดีนะ มันโดนมอนมาเนี่ย เอ๊ะ แต่เมื่อกี้มันฮิวนะท่านผู้ชม
雨描きがたし。
脚光を浴びるとしよう。
เห็นไหมมันฮิวเนี่ยเห็นปะ หรือมันฮิวจากดาบน้ำปะว่าช่างมันเถอะเอาว่าเป็นประมาณนี้สำหรับตัว Kaveh โอเคเดี๋ยวเราก็ไปเปิดตู้ของ patch นี้เลยดีกว่า patch คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆหน่อยนะเพราะว่า มาเปิดตู้กาชาแค่นี้แหละโอเคเราไปกันเลยดีกว่า โอเคก่อนที่เราจะมาเปิดตู้เนี่ยผมขอไป แนะนำ artifact กับอาวุธก่อนดีกว่านะซึ่ง ผมจะใช้นาฮิดะเป็นแบบแล้วกันนะ อันนี้ ที่ผมจะมาแนะนำก็น่าจะเป็นของอันนี้ก่อนนะหมอไปนะ ซึ่งหมอไปเนี่ย หลักๆเขาเน้นเลือดซะส่วนใหญ่ใช่ไหมไอ อาวุธที่เขาสามารถเล่นได้ก็น่าจะเป็น ของโปรไทเอมเบอร์แล้วก็ ถามว่าสมุดอย่างอื่นเล่นได้ไหมก็เล่นได้อะไรก็ได้ที่เป็นฟื้นฟู สมุดฟื้นฟูหรือไม่ก็สมุดชำนาญธาตุพวกชำนาญธาตุก็สามารถเล่นได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ที่ผมแนะนำนะ ถ้าใครอยากลอง ของ3ดาวก็น่าจะเป็นสมุดเนี่ยแหละสมุดมังกรนะ ก็จะเป็นประมาณนี้อาวุธที่ผมจะแนะนำสำหรับหมอไปนะ สำหรับต่อมาเนี่ยทางฝั่งของ Artifact เนี่ย หมอเขาเนี่ยสามารถเล่นได้หลายอย่างเลยนะไอที่มันเกี่ยวกับพืช ถ้าคุณอยากเล่นหมอสาย heal เนี่ยคุณก็เน้นเลือดไปเลย หมอแบบ full heal โล่หนาๆเล่นไปเลย full heal ก็ใส่เป็น คุณอาจจะใส่เป็น2เลือดก็ได้พวกเซต2เลือด ถ้าคุณไม่ใส่เป็นเซต2เลือดใส่เป็นเซตอื่นได้ไหมก็ใส่ได้เซตนี้เลยก็เซต Tenacity เป็นอีกเซตหนึ่งที่เพิ่มทั้งเลือดแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของโล่ด้วยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับหมอแล้วก็หมอก็เล่นไม้ได้เหมือนกัน artifact ไม้ก็เล่นได้ ถ้าใครอยากได้ full heal ก็ใส่อย่างละ2เลือดอะไรก็ได้2เลือดแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยที่ท่านผู้ชมต้องการส่วน op หลักๆของหมอเนี่ยจะเน้นอะไรก็จะ หลักๆของหมอเนี่ยจะเน้นเลือดกับฟื้นฟูนะที่เขาเล่นกัน2อย่างนะแต่ artifact ที่เขาใส่เนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาก็เป็นเลือด หรืออันนี้ก็จะใส่เป็นไม้ก็ได้หรือก็เป็นเลือดก็ได้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมหรือคุณจะใส่อันนี้เป็นฟื้นฟูก็ได้ก็แล้วแต่ เอาไปประยุกต์ใช้กันหรือ ไอช่องมงกุฎคุณอาจจะใส่เป็นฟื้นฟูก็ได้ หรือถ้าคุณอยากเล่นหมอ damage มันก็เล่นได้มันก็ไม่แย่เหมือนกันเล่นได้เหมือนกัน ก็ คุณอาจจะเล่นหมอ damage หรือจะเล่นเป็นหมอ full heal บวกโล่หรืออยากจะเล่นหมอที่เน้นโล่หรือก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยก็ ส่วนตัวแล้วหมอจากที่ผมคิดเนี่ยเอาไปประยุกต์ได้หลายทางก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมปั้นเลยว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่านะ ส่วนต่อมาของ Kaveh เนี่ย Kaveh เนี่ย หลักๆเขาคือดาบใหญ่ ดาบใหญ่ก็ แล้ว Kaveh เนี่ยเขาต้องเล่นตามชำนาญธาตุถ้าไม่เล่นตามชำนาญธาตุก็เล่นเป็นอย่างอื่นก็ได้พวกดาบฟื้นฟู ก็เล่นได้แค่นี้แหละ <laughs> ดาบฟื้นฟูกับดาบชำนาญธาตุที่เขาจะสามารถเล่นได้ก็มีอยู่ไม่กี่ดาบถ้าใครเล่นกิจกรรมของวินบลูมก็น่าจะได้ดาบนี้แหละ หรือมันก็ดาบ craft ในซูเมรุก็ได้คุณก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็ไม่แย่ พยายามหาดาบก็ได้ที่มี op รองเป็น ชำนาญธาตุกับฟื้นฟู แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ดาบ reskill เนี่ยมันจะใช้ได้แล้วมันจะ work หรือเปล่านะผมก็ไม่กล้า confirm เอาเป็นว่า2ดาบนี้ก็น่าจะใช้ได้หรือเป็นดาบ craft ในซูเมรุก็ใช้ได้เหมือนกันโอเคก็ไม่ได้แย่ ส่วน artifact ของ Kaveh เนี่ย หลักๆเลยเขามีหน้าที่ ทำ ไอ้นี่ปฏิกิริยาธาตุให้กับทีมนะก็ ผมพอจะเดาได้แหละว่าใส่อะไรได้ ก็เซตนี้แหละก็ใส่ได้เพราะว่าเซตนี้จะมีหน้าที่ในการช่วยเพิ่ม damage เกี่ยวกับการ ปฏิกิริยาธาตุที่มันเกี่ยวกับพืชนะ Kaveh อาจจะเล่นเซตนี้ได้ แล้วก็ส่วน op เนี่ยก็ผมคิดในใจแล้วว่า อาจจะเล่นเป็น full ชำนาญธาตุหรือก็เป็นชำนาญธาตุกึ่ง damage ไปเลยก็ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้ หลักๆ Kaveh นี่ Stat ที่เขาต้องการหลักๆก็น่าจะเป็นชำนาญธาตุแหละรองลงมาก็ ฟื้นฟูก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย อันนี้ผมคิดในอีกมุมมองหนึ่งนะ แต่ถ้าผมคิดเป็นมุมมองของผมเนี่ย ก็น่าจะเป็น ในการชำนาญธาตุถ้วยความเสียหายไหม แล้วก็อัตราขี้แรงกี้ก็ตามนี้ ที่ผมคิดเอาไว้นะ ถ้าคุณอยากเล่นสาย damage ก็ ลองแบบที่ผมทำดูก็ได้เหมือนกันก็ไม่เสียหายอะไร หรือคุณอาจจะเล่น Kaveh เป็น full support เลยหรือ full damage ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมก็สามารถเอาไปเล่นได้เหมือนกัน ก็ตามนี้ Artifact เซตนี้ก็น่าจะเหมาะกับ Kaveh มากที่สุดแล้วล่ะ ก็ น่าจะเป็นประมาณนี้ สำหรับที่ผมคิดว่า Artifact นี้น่าจะเข้ากับ
言い方がきついかい？
Kaveh มากที่สุดนะ
ただ本当のことを言っているだけさ。
โอเค เราเข้าคอนเทนต์หลักๆของคลิปนี้เลยดีกว่า โอเค ซึ่งงบประมาณผมก็อยู่ 32,000 กับอีก 64 ยูโรนะ ก็ ถามว่า patch นี้จะเปิดตู้อาวุธไหม ก็ต้องดูก่อนนะกันนะ ว่าจะเสียตู้หมอเยอะหรือเปล่า หลักๆผมต้องการ Kaveh ด้วยไง หมอก็ต้องการเพราะว่า2ตัวเนี้ยมันเล่นด้วยกันได้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเค ก็ไม่ได้แย่สักทีเดียว ก็ โอเค เราเริ่มจาก 10 โลแรกเลยดีกว่า โอเค ซึ่งณเวลาที่ผม โอเคได้ละเนี่ย Kaveh ณเวลาที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น วันที่ 4 ซึ่งหลังจากผมลงคลิปนี้ไปอาจจะ ใช้เวลาสักสัปดาห์ เพราะว่าผมจะตัดคลิป Honkai Star Rail ก่อนนะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ไปเกลือ Honkai Star Rail มาแล้ว ถ้าใครได้ดูคลิป Honkai Star Rail ก็สามารถไปดูได้เลยนะ โอเค เราได้ Kaveh หนึ่งตัว Kaveh กี่ดาวกี่ซีก็ได้ก็อยากได้หมดอะตอนนี้ผมอะ แต่หลักๆเราคือหมอ ถ้าเราเสียน้อยเราก็เปิดอาวุธเสียมากก็ไม่เปิด แต่ Star Rail ค่อนข้างเสียไปเยอะอยู่ Star Rail ผม กดไป 15,000 นะ ก็ได้หลุด rate มาก็ไปดูคลิปกันเองกันผมไม่ spoil แล้วกันนะ แต่จะ spoil ไว้หลุด rate มาก็ spoil ก็อยู่ดีแล้วเปล่าวะ เอาว่าช่างมันเถอะ เรากดไปกี่ roll แล้ววะ ฮะ จากผมมีอะไรเราเกิดไป30 roll แล้ว อันนี้ roll ที่40ละ 40ยังไม่มา หลุดมาจากไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่มีหน้าตู้นะ อันนี้ roll ที่40 อันนี้ roll ที่50 ก็ยังไม่ออก Kaveh 2ตัวไม่ใช่ Kaveh แคนเดส อันนี้กิโลที่50ใช่ไหมอันนี้โลที่60โลที่60ก็เหมือนจะยังไม่ออก ก็ skip ไป โอเค ตอนนี้ผมเหลืออยู่4เมตรก็ลองกดเล่นๆดูเผื่ออาจจะได้ ก็ยังไม่ออก ฮะ อันนี้ผมจะไม่ นับดีกว่า อันนี้ ผมมีอยู่เท่าไหร่ว่า64ใช่ปะ อันนี้64ฮะ ทั้งหมดนี่คือ64อันนี้เราจะเข้าเนื้อกันแล้วท่านผู้ชม มา70 74 74ออก เราต้องลุ้นด้วยว่าจะหลุดหรือเปล่า ตามนั้นครับท่านผู้ชม <laughs> แม่ คือเล่นเกมนี้รู้สึกมั่นใจกับดวงมาก ไม่เหมือน Star Rail นะ โอเคก็จะมีเป็นประมาณนี้ โอเค รู้สึกเราได้หมอเร็วมาก แล้วก็เราได้จากการ ลูกแก้วลุงด้วยนะ ซึ่ง โอเค ผมกลัวมากเลย กลัวมันหลุดมาได้ฮนู แล้วผมก็ไม่ได้เล่นการยูอยู่แล้วไง ไอ้ <laughs> น่าจะถอนคำพูดเมื่อกี้ไปว่าเล่นเกมนี้มั่นใจกับดวง แต่ไม่มั่นใจกับตัวอาวุธเกมนี้เลยนะ โอเค เรามากันสักหน่อย ผมจะหยุดงบอยู่ที่ 15,000 ถ้า 15,000 มันยังไม่ได้ ผมพอ โอเค เราได้เป็นสีม่วง โอเค โลต่อมา อันนี้ผมอาวุธ 20 โลละ 20 โล 20 โลดิส ไม่ได้ น้ำมีโนเอลไม่ได้ อันนี้ 30 โล 30 โลยังไม่ได้ รู้สึกหมอเราได้เร็วมากเลยนะ ได้มา 70 โล อาวุธที่ผม ไม่เคยเห็นหน้า เอามาช่างมันเถอะ อันนี้เราเท่าไหร่ละ 30 แล้วใช่ไหม อันนี้ก็ 40 40 แล้วก็ยังไม่ได้ 30,000 เพชรที่ผมหามานี่คือทั้งแพทชที่เล่นมาเลยเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าดองมาจากไหนเยอะแยะนะ ตะกี้ 40 ละ อันนี้ก็ 50 50 ก็ยังไม่ออก โอเค 50 ละ อันนี้ก็ 60 ถ้ามันหลุดเรทผมจะพอ อันนี้ 60 แล้วใช่ไหม นี้60อันนี้ก็น่าจะ70ถ้ามันหลุดเลทออกมาผมจะพอหยุด อันนี้60อันนี้70แล้ว ก็ตามที่ผมพูดนะท่านผู้ชมถ้าหลุดก็จะพอ เราได้หอกมา โอเคถ้าเอ้ย เดี๋ยวเราจะต่อเอาแล้วความโลภมันกำเริบ โอเค ผมว่าต่อดีกว่าแบบที่ผมพูด เราจะหยุดที่งบ 15,000 แล้วเราก็จะพอ โอเค 16,000ก็ไม่เอา โอเคอันนี้ครั้งสุดท้ายละ โอเค ครั้งนี้เราจะพอเลย ก็ เป็น อันจบ โอเคผมขอเช็คก่อนนะว่าเรา จะมีงบเศษเอาไว้กดได้ต่อหรือเปล่า โอเคมาเราอาจจะทำตามความฝันได้อีกนิดนึง มา อีก14โล จัดไปไฟกระพริบ กี่โลแล้ววะ ไม่ได้นับแล้ววะ หลุดเลทปุ๊บไม่ได้นับเลยเริ่มมึนๆตึงๆ โอเคเรามาทีละเม็ดดีกว่า ไม่ได้ ก็ยังไม่ได้ไม่เป็นไรถามว่าผมซีเรียสเรื่องอาวุธไหมก็ไม่ได้ซีขนาดนั้นเพราะว่า ใช้อย่างอื่นทดแทนก็ได้เพราะว่ามันมีอาวุธ4ดาวที่มันก็โอเคเหมือนกัน ก็โฮโลไทเอมเบอร์อาวุธคราฟนะ ก็น่าจะโอเคแหละ โอเคน่าจะแพทช์นี้ก็ถามว่าเกลือไหมก็ ไม่เกลือมากสำหรับตัวละครแต่มาเกลือกับตู้อาวุธแทน เองมาจากไหนเนี่ย โอเค ผมขออีก1โลแล้วกัน ถามว่าจะเหลือเพจไว้ทำอะไรก็เอาไว้สำหรับตู้ในอนาคตนะเผื่อมีตัวอะไรเด็ดๆดีๆนะ ก็ ตู้วุฒไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว เอาละ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้
もっと自分の問題を反省した方が。
ก็โดยรวมแล้ว ตัวละครไม่เกลือแต่มาเกลือตู้อาวุธแทน ก็ไม่แย่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะดูสั้นๆหน่อยนะ เพราะว่าเป้าหมายหลักของแพชนี้คือผมจะมาเปิดหมออยู่แล้วนะ อ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปนะ แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะ See ya.